แสบจุกปวดท้องแบบจุกไปยันลิ้นปี่ ท้องอืดแน่นท้อง หายใจไม่ออก หายใจไม่สุดเหมือนหอบไปเลยเลอเปรี้ยวขึ้นมาเงี้ย อ่อนเพลียไม่มีแรง ท้องผูกร่วมด้วยทำอะไรไม่ได้เลย เราเคยขายของด้วยอะไรด้วย เลี้ยงลูกอีก จากที่ว่าเราเคยทำได้ทุกอย่าง คือพอเป็นขึ้นมาแบบเราทำไม่ได้เลย เหนื่อยง่ายหอบอะไรเงี้ยค่ะ หมอก็บอกว่าเป็นระยะ3เป็นระยะ3เราทานยาก็ไม่หาย จนเรามาเจอผลิตภัณฑ์ของ Hashi คือ GRD พอเราทานเม็ดแรกจากที่ว่าเขาบอกมาว่าทานเม็ดแรกแล้วจะดีขึ้น เขาบอก 15 ที แต่เราว่าเราไม่ถึง 15 ที พอดูนาฬิกา 10 นาทีกว่าๆเอง ก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเป็นลำดับ คือเราทานไปมันจะเย็นแบบวูบดีจากที่เราท้องผูกเหนื่อย หายใจไม่สุด คือพอได้มาทานตัวนี้แบบดีดีดีมากๆอะจากที่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนอนอย่างเดียว หายประมาณ 80-90% ค่ะ แล้วก็ URD ก็พอทานเข้าไปมันแบบท้องเราดีมาก คือไม่แน่นท้องไม่อืดท้อง ไม่แสบท้องอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราทานอาหารได้เยอะขึ้น PRD จากที่เราท้องผูกมา 5-6 วัน คือพอเราได้ทานแล้วอะคือแบบถ่ายดีขึ้นอะไรดีขึ้นลำไส้เราดีขึ้น จากที่ว่าเราเสียดท้องคือแบบถ่ายแข็งมาตลอดคือแบบ ถ่าย 5-6 วันเนี้ยพอเรามาทานตัวเนี้ยคือดีค่ะดีมาก รักของ Hashi มากเลยตอนนี้คือแบบประทับใจมากดีจริงๆค่ะอยากให้ลองทานดูค่ะ